ร้อยเลยมา มาดิรอบดี
นี่กระสุนกูเจ็ดร้อย ระเบิดสามสโมกสี่ ใช่รวมเลยพี่เนี่ยสิบสองร้อย ไอ้เหี้ยมึงเอามาเจ็ดร้อย
ไอ้บนหอคอย
อืม
ลูกสนุก เหี้ย
โอเค ใช่บอกว่าตะกี้ นี่เนี่ยเนี่ยต้นไม้
Marked a location.
ระวังระวัง
หมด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 
โอ้ย
เอ่อ วี เอส วี เอส เอส เค ส
รีรีรีกระสุนรีกระสุนยัดไอตัวบ้านดิ
ไปข้างหลังไปข้างหลังข้างหลังข้างหลัง สโมกให้หน่อย
Watch out!
ดาวดาวดาว
เล่นเหี้ยนะปัญญาอ่อน
มันสโมกแล้ววะใครสโมกวะเพื่อนเนาะ
Watch out! Watch out!
เนี่ย
Watch out!
อยู่บนบ้านเลย
ใจพี่มันอยู่บนบ้านวะ
เอา
เออมาดิ
ระวังที่ใหม่ที่ใหม่ เหี้ยเลย not on fire สัตว์
Watch out!
เกาะก่อน
Marked a location.
สโมกตัวเองก็ได้นะ
มาแล้วพี่
ผมสโมกนะ
เออมาแล้ววะ ใช่ใช่ โอ้โหโดนบอมบอมว่ะ
ใช่
ยิงก่อนเต็มเลยข้างหน้า ป่ะมีฟุกดู โอ้นี่ มามันเล่น
พี่เล่นกันนะ
เอาวะล่ะ
อืม
ผมทิ้งหมดเลยพี่
มาเอามาเอาพี่มาเอาผมนี่ ทันมาทันมา
ยา
เนี่ยหลังหลัง ทันมาทันมา
Ada bakso tak?
เออ
ตรงไหนพี่ดาว
Watch out!
หน้าผมไหม อ๋ออ๋อมาดิมาดิมาด
สัตว์ มาดิ เฮีย
ิ มาดิรู้จักว่าร้อยรัดร้อยรัดรู้จักว่า
มาดิ มาดิ ยู
ดี
เอสเอส
ดี ดี
สัตว์
เดือด
มีร้อง
ระเบิดไฟ
จัดจัด
กลัวมีร้อง
ผมหก หกเลยพี่บอกเลย
มาดิ
แดกระเบิดไฟกูไอ้สัตว์ ใช่
มีใครได้เกาะบ้างพี่
ไม่ได้ ผมจะเก็บสโมกกับระเบิดไฟ
ยิงล่วงเว้นว่าเล่น
รีปะกระสุนไม่เหลือแล้วรีรีถือกระสุนแล้วก็เข้าไป <laughs> ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่
Watch out!
เจ็บ
จอดเลยไม่เจ็บก็น็อก ดูนะดูนะจะบอมไอตัวต้นไม้มันจะดาวได้ อยู่ตรงไหนทำไมมัน ผมน็อกว่ะโดนยิงทะลุว่ะพี่ มันจะกระสีว่ะ ไปสมองชุบได้ป่ะ ไหนวะ นก
ตัวไหนไม่รู้ยิง
อุ้ย
นี่มันมันอยู่สะพานแล้วว่ะ
พอมันตายหนึ่ง
เออ ตายหมดหมดที่เลยพี่ผมขึ้นที
ผมก็คิวคิวหนึ่ง
เป่าเต็ม <laughs> ไม่ทิ้งละซื้อใหม่เลยรวย
I got supplies.
Hmm, อะไรมึงbuat ni?
เก็บด้วยก็
เก็บไม่ได้วะเก็บ